อันนี้ห้องสมุดของโรงเรียนวัดยายล่ม นักการภารโรงกับ คนดูแลอาคารให้มาพ่นไม่ใช่คุณครูนะ เพราะเขามีคิดว่ามีความเสี่ยงถ้าไม่มีใครสนใจเราก็มาเราก็อยากจะพ่นให้ เราก็ไม่รู้แล้ว เปิดให้เราเราก็พ่นเราก็ฆ่าเชื้อให้ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรไม่มี ไม่ อะไรเขาเรียกว่าไม่ไม่เห็นความสำคัญของการฆ่าเชื้อ เออ ก็แล้วแต่แต่นี่นักการภารโรงเห็นความสำคัญเขาขอให้เราช่วย จัดการในห้องสมุดในโรงอาหารแหล่งโต๊ะแหล่ง ช่องอับทั้งหมด หมุนเลย เราก็ช่วยจัดการให้ โรงเรียนก็ไม่ใช่เล็กโรงเรียนใหญ่
อันนี้ห้องประชุม ไปดูพอเปิดได้
เปิดได้ไหมพี่ อ่า นี่ แจ๋วจริงคนนี้ หนูจะพ่น <coughs> ดี อยากให้มี โรงเรียนมีคนแบบนี้เยอะๆให้เห็นความสำคัญของชีวิตคน ถ้าไม่เห็นความสำคัญก็ลำบากแล้ว เอาห้องนี้อ่ะ
เข้าได้ทุกห้องเลย
เนี่ยถ้าจะคนที่จะทำมันไม่ยากหรอก
หนูนี่แหละเขาไม่ทำ
<laughs> มันก็แปลกแล้วไม่เห็นความสำคัญในงานนี้ผมงงเลยเอา
เออ ใช่
ทุกโรงเรียนนี่รอเราอย่างเดียวนะตาม
ใช่
แต่โรงเรียนนี้กลับมาไม่เอาผอก็บอกไม่เอาไม่พูดเอ้า
เหรอ
ยังไงอ่ะไม่เป็นไรแล้วแต่ผอแล้วกันก็อยู่ไป
ปีหน้าเขาก็เขียน ทีตอนแรกกลัวโอ้โหใส่ หมวกใส่อะไรแล้วเขาไป
โรงเรียนเป็นอันดับหนึ่งรองจากสนนะพี่ จริงสนก็คนเข้าเยอะนะ แล้วก็โรงเรียนเนี่ยผู้ปกครองพานักเรียนมาสมัครเออคุณครูต้องมาเฝ้าเวรเนี่ยโอกาสเสี่ยงทั้งนั้นแต่ไม่สนใจผมงง
ก็เนี่ยก็ยังบอกว่าเออ ยังบอกกับแฟนนะพ่อหนึ่งกรกฎาเปิดเรียน แล้วมันจะไม่ติดเหรอเด็กมันมาทั่วทิศทั่วบางคนอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
อืมไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนบ้างอะพี่
ใช่
แล้วถามว่าหน่วยไหนเข้ามาช่วยไม่มีหรอกพี่
แล้วหนูก็เลยว่าไม่น่าจะเปิดง่ายหรอกตราบใดที่ว่ามันยังไม่ ไม่สงบแบบว่า
มันต้องหมดไปเป็นศูนย์เลยอะพี่
เพราะมันทั่วโลกใช่ไหมล่ะมันไม่ได้เป็นแค่ประเทศไทยอ่ะ
ไม่มีที่โรงพยาบาลใช่ เดินทางเข้าเดินทางออกสารพัดดูดิ ตลาดนัดก็เปิดเป็นบ้านเลยเขาไม่สนใจใครแล้วตอนเนี้ยไม่นั้นเขาก็อยู่ไม่ได้อะ
อยู่ไม่ได้ใช่
เรื่องหากินก็อันดับหนึ่งเหมือนกันนะพี่ไม่ใช่ว่าเก็บตัวเพื่อชาติเพื่อชาติแล้วได้อะไรอ่ะ
ใช่ โหขนาดลูก เนี่ยอยู่ทำงานโรงพยาบาลบอกเลยกลับมาจากโรงพยาบาลอาบน้ำก่อนเลยนะ คุณมาเอาเชื้อจากโรงพยาบาลมา
โรคมันอยู่ในอากาศนี่น่ากลัวนะไม่ใช่ธรรมดาเลย
เออมันอยู่ในอากาศไง
ต่างคนต่างไม่สนใจแย่เลยเสร็จแล้วครับพี่ปิดได้เลยพี่ปิดไฟก่อนพี่
ห้องปิดไฟก่อน
ผมไปทั่วสารทิศเลยนะ
อ๋อผอให้ฉีดแค่ห้องทำงานชั้นสอง
ไม่รู้ผอไม่ได้พูดแต่คุณครูให้ฉีด แต่พ่อห้องผอเขาไม่ให้ฉีดเขาบอกไม่เอา ก็แล้วแต่เขาบอกเท่านี้เหรอโรงเรียนเบลเลอร์เบลล่าจะพ่นเท่านี้เหรอ โอ้ยผมวิ่งรถมาไม่ใช่ใกล้นะพี่กว่าจะตั้งต้นมาวัดยายล่มเนี่ย มาวัดโพแก้วก่อนซอยหนึ่งแล้วก็ไปวัดโพทองแล้วอ้อมกลับมาเนี่ย
มาวัดเยโลกนะคะ
ครับเราคิดว่าโรงเรียนมันใหญ่ไงเราก็เฮ้ยมันน่าจะมีจุดเสี่ยงนะ เรามาป้องกันไว้เสียเวลานิดนึงดีกว่ายังช่วยคนได้เป็นร้อยๆคนนะ เหนื่อยคนเดียวอ่ะแต่ว่าเออก็ยังช่วยคนได้เยอะอ่ะ ไอ้ร่องนี้มันต่อจากเมื่อกี้ใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้มันตอบ
แล้วไอ้นี่ข้างหลังนี่มันเป็นอะไรพี่โรงอาหารเหรอ
ใช่เป็นโรงอาหารหมดเลย
โอ้ โอ้มาพ่นในนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ขอ ที่ใส่หัวโคน กำลังค่ะ อันนี้พ่นค่ะ
จะพ่นตรงไหนต่อพี่เอาไหม พ่นร่องนี้ก็ได้เมื่อกี้เราพ่นมันแค่นี้พ่นตรงนี้ต่อไปเนี่ย
เนี่ย ตรงนี้มีปลั๊ก ใช่
ไม่มี
เนี่ยปลั๊กมีปลั๊ก
เอาพี่ จะลากยาวไม่ต้องลากเนี่ยพ่นตรงนี้สาดเองก็พี่เนี่ย
เอาเหรอ ปลั๊กมี
พ่นเอาตรงที่โลกออก อันนี้ไม่มีหรอ
มีไหม
เหลือตรงไหน
นี่ก็ได้
นี่ข้าวนี่ ดีปักเยอะ นักการภารโรงนะไม่สนใจเลยเอาพ่นอย่างเดียว เอาความปลอดภัยไว้ก่อนดีดีดีมีคนอย่างนี้เยอะๆนะชอบ เห็นความสำคัญกระตือรือร้นกับ ความเป็นห่วงของมนุษย์ นั่นไหนข้างในพ่นไม่ได้ป่ะ เนี่ยโดยรอบ ดูโต๊ะ ปิดเทอมทีนอนกระเทเล่เลย โอเค โอเคเท่านี้ก่อนครับ